ครับทิศทางหุ้นไทยในช่วงเช้าที่ค่อนข้างผันผวนนะครับต้องมาตรวจสอบกันหน่อยแล้วฮะคุณผู้ชมฮะว่าช่วงบ่ายนี้นะฮะดัชนีหุ้นไทยจะมีทิศทางยังไงบ้างนะครับพาไปตรวจสอบกับคุณรณกฤต สารินวงศ์นะครับรองกรรมการผู้จัดการบล.คันทรี่กรุ๊ปตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับดูแล้วดัชนีช่วงเช้าแม่ค่อนข้างผันผวนนะฮะช่วงบ่ายคุณรณกฤตมองว่าเป็นไงบ้างฮะ
ก็แนวโน้มยังมีโอกาสพักตัวเหมือนกันนะครับ เราดูจากรอบบ้านเนี่ย ในช่วงเช้าก็เห็นสีแดงเยอะนะครับ
ครับ
สีแดงเยอะ ช่วงบ่ายถ้าเกิดว่าทางฝั่งยุโรปไม่ดีขึ้น การการติดลบบ้านเราก็อาจจะมากขึ้นแต่ก็คงไม่รุนแรงอะไรนะครับ
ครับ
เพราะตลาดในตอนนี้ต้องยอมรับว่าค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็เรายังไม่เห็นแรงขาย ที่หนักหน่วงแต่ประการใด
อืม
เพราะมองว่าถ้าเกิดช่วงบ่ายมีการพักตัวก็อาจจะพักตัวเล็กน้อยนะครับแนวรับ สำหรับการปรับตัวลงวันนี้ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ น่าจะไม่น่าจะต่ำกว่านี้ในช่วง
ไม่น่าหลุดนะฮะ
ครับ
อืม
ครับ
แล้วมันจะมีโอกาสดีดตัวขึ้นมาบ้างไหมฮะมีโอกาสบ้างหรือไม่
ก็วันนี้ยังมีกรอบเห็นตรงแนวต้าน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่นะครับคือทั้งสองทิศทางนะครับวันนี้เท่าที่ดูครับ
ครับ อืมอืมก็คืออาจจะย่อตัวลงมาเล็กน้อยแล้วอาจจะดีดตัวขึ้นมาได้เหมือนกันนะฮะ
ครับ ครับประมาณนั้นครับครับ
ครับ ครับในส่วนของล็อกเล่วันนี้ฮะคุณรณกฤตฮะวันนี้มีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างเยอะหลังจากที่มีการเก็งกันบอกว่าอาจจะเข้าไปนะครับโครงการสัมปทานระบบในพม่าได้เนี่ยคือมองดูแล้วอนาคตเป็นไงบ้างฮะสำหรับล็อกเล่
ก็โครงการพม่าเนี่ยเราก็เล็งกันว่าก่อนหน้านี้ก็มีนักวิเคราะห์เขาประเมินกันอยู่แล้วว่าล็อกเล่กับ บริษัทโทรคมนาคมอาจจะจับมือกันเข้าไปนะครับ
ครับ
ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ตรงนี้พอสมควรครับ
อืม
ครับ
ตัวนี้เรามองไว้ไหมฮะว่าแนวรับมันควรจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แล้วก็แนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่ฮะล็อกเล่
ครับ ราคาหุ้นราคาหุ้นล็อกเล่วันนี้ก็เป็นราคาสูงสุด นะครับในรอบหลายปี
ครับ อืม
ดูตรงนี้ผมว่าผมว่าราคาหุ้นวันนี้เองก็น่าจะทรงตัวแถวๆนี้ได้แต่ว่าถ้าเกิดเรามองในเชิงเทคนิคประกอบเนี่ย ราคาแถวนี้ไม่ถูกเท่าไหร่นะครับ
ไม่ถูกแล้วนะ
อาจจะรอพักตัวนิดหนึ่งนะครับถึงจะค่อยเข้าไปลงทุนใหม่ได้ครับ
ครับควรจะรอพักตัวให้ลงมาสักประมาณเท่าไหร่ฮะ
แนวที่เหมาะสมทางเทคนิคเองเนี่ยผมว่า หกบาทแปดสิบนะฮะหกบาทแปดสิบหรือต่ำกว่าได้ยิ่งดีครับ
อ๋อต่ำกว่าได้ยิ่งดีนะครับหรือว่าลงมาสักหกบาทแปดสิบสตางค์นะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้คันทรี่กรุ๊ปมองไว้ว่าหุ้นกลุ่มตัวไหนที่ดูแล้วยังพอมีอนาคตอยู่ฮะ
จริงๆระบุกลุ่มคงไม่ได้เพราะว่าตอนนี้หุ้นในหลายๆกลุ่มเนี่ยก็ค่อนข้างจะเต็มมูลค่านะฮะ
ครับ อือ
เรากระจายไปในหุ้นในในบางบริษัทมากกว่าเช่นถ้าเกิดว่า โทรคมนาคมเนี่ยเราก็จะชอบตัวแจสมินหรือไม่หรือไม่ก็เป็นไทยคมนะฮะเป็นต้น
ครับ
ตัวรับเหมาก่อสร้างนี้เราก็มาชอบอย่างตัวนวรัตน์เพราะว่าเป็นตัวที่ยัง under value กว่าตัวอื่นอยู่เยอะ
อืม
นะฮะคงต้องคงต้องว่ากันเป็นรายตัว
โอ้เป็นรายตัวนะฮะก็มีจัสมินกับนวรัตน์นะฮะอ่าคุณผู้ชมที่ตอนนี้ดูอยู่นะครับอยากจะโทรเข้ามาสอบถามนะครับกลยุทธ์ในการลงทุนได้นะครับที่เบอร์
ใช่ครับ ครับ
ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม หนึ่งถึงสามนะครับตอนนี้มีสายหนึ่งมารอแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเชิญเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ อยากสอบถามเอ่อคุณรณกฤตหน่อยค่ะ ตัวเจนนะคะ
ครับ
มันรับไปที่ราคาหนึ่งหกสองอะค่ะ ไม่ทราบว่าเอ่อมันจะจะลงอีกหรือเปล่าอะค่ะ แล้วขอแนวรับแนวต้านหน่อยอะค่ะ
แนวรับแนวต้านนะครับตัวเจนนะครับ
ค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว เอส เอ็ม ที อะค่ะ
S
ทุนอยู่สิบสองบาทยี่สิบอะค่ะ
สิบสองบาทยี่สิบนะฮะอ่าตัว
ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
แรกก่อนฮะ ครับผม
คุณรณกฤตค่ะสวัสดี
คือ
ครับ
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจว่านักลงทุนเข้าไปเลือกหุ้นเนี่ยด้วยวิธีใดนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้ศึกษาข้อมูลข่าวสารหรือเปล่า
อืม
นะพอสังเกตดูเท่าที่ดูเนี่ยเข้าไปซื้อตรงราคาสูงๆเลยทั้งสองตัวอย่างเจนเนี่ยนะครับ เข้าไปซื้อตรงราคาค่อนข้างจะเกือบจะสูงสุดเลยนะฮะแล้วจากนั้นก็ลงมาสองสามวันแล้วไม่ได้กำหนดกลยุทธ์ในการที่จะลดความเสี่ยงด้วย
ครับ ครับ
ถึงตรงนี้ก็เสียหายพอสมควรผมว่าระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าหุ้นตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเล่นด้วยประเด็นอะไร
อืม ครับ
เพราะผลประกอบการบริษัทเองก็ ยังไม่เห็นว่าจะต้องโตอย่างอย่างมีเสถียรภาพเท่าไหร่ นะครับ
ครับอย่างนี้ที่เขาบอกว่าหนึ่งบาทหกสิบสองควรจะทำไงดีฮะ
ว่าระวัง ครับ เอ่อตรงนี้ ถ้าตรงนี้ก็ต้องมาดูตรงหนึ่งบาทยี่สิบอีกทีหนึ่งว่า รับอยู่หรือไม่ถ้าหนึ่งบาทยี่สิบรับไม่อยู่ ควรจะลดน้ำหนักไปสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะควรต้องทำอะไรบ้างนะครับ
จากที่ อือฮึ
เพราะหุ้นตัวเจนเนี่ยเขาขึ้นมาตั้งแต่ราคา สี่สิบตังค์ครับ
ครับ
ขึ้นมาในสี่สิบตังค์วันจากสี่สิบตังค์เป็นบาทแปดสิบเนี่ยเขาขึ้นไปไฮสูงสุดบาทแปดสิบนะฮะ โอกาสที่จะจะไหลลงมามันก็มันก็มีอยู่พอสมควร
อืม
ก็กำหนดจุดลดความเสี่ยงไว้ถ้าเกิดว่ามันมันมีแรงขายเยอะ
ครับ
อย่ารออย่ารอผ่านไป สามสี่ วันอย่างที่ผ่านมานะครับ
อืม
อีกตัวนึงคือตัว เอส เอ็ม ที นะถ้าก็จะเอาเป็นตัวนี้ใช่ไหมฮะตามไมโคร
ครับครับ
ก็ ตอนนี้มีสัญญาณเทคนิค rebound แล้วอยากปรับตัวลดลงแรงมามาสองสัปดาห์นะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็อาจจะ rebound ได้นะครับ
อืม
มีแนวการ rebound ตัวนี้ประมาณสักสิบเอ็ดบาทหกสิบประมาณนั้นครับ
อืมสิบเอ็ดบาทหกสิบเองนะฮะ
ครับ
อืมแล้วแนวรับอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็ถ้าเกิดจะรับก็แถวๆนี้แต่ว่ายังเป็นเป็นการ เล่นตามการ rebound ของทิศทางด้านเทคนิคครับ
อืมอืมอืมเอาละฮะสายต่อไปนะฮะมารอแล้วนะฮะคุณชัยฮะสวัสดีฮะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับเชิญเลยฮะ
T เค เอส ครับ
อะไรนะฮะ
ตัวไหนนะครับ
ที เค เอส ครับ
ที เค เอส นะครับ
ครับต้นทุนหกต้นทุนหกบาทสามห้าไม่ทราบถือต่อไปดีไหมครับ
ไม่ครับ
หกบาทสามห้านะครับ ทีเคเอส
ครับก็ อีกตัวนึง เอ พี นะครับ
เอ พี นะครับ
ครับต้นทุนแปดบาทหกสิบครับ
แปดบาทหกสิบนะฮะ
ครับ
ครับ
ครับผม ที เค เอส ก่อนเลยนะฮะ
ก็ อันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีครับ
ครับ
เพราะว่ามีต้นทุนหุ้นราคาต่ำคือซื้อไว้ตอนที่ราคาหุ้นลงมา
อืม
นะฮะแล้วก็ได้ราคาค่อนข้างดี
ครับ
ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไร นะเพราะว่าหุ้นทั้งคู่อย่าง under value ทั้งคู่เลยกำหนดจุดในการ stop profit ไว้ นะฮะอย่าง
ครับ
ที เค เอส ตอนนี้แปดบาทห้าสตางค์ถ้าหลุดเจ็ดบาทแปดสิบขายออกมาครึ่งหนึ่ง ถ้าไม่หลุดถือไปนะครับ
อืมอืมอืม
หลุดเจ็ดบาทสี่สิบขายมาให้หมด take profit กลับบ้านไป
ครับ
เป็นจุดในการ cut นะครับ
ครับ
Asian Property เอ พี เหมือนกันนะครับกำหนดจุดในการ cut นะครับก็จะหลุดสิบบาทขาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลุดเก้าบาทแปดสิบก็ขายเยอะหน่อยนะครับมีจุดในการ
อืม
cut แล้วจะไม่เจ็บตัวครับมีกำไรกับอีกกระเป๋ากลับบ้านด้วยครับ
อืมคือสองตัวแล้วคือ ซื้อได้ด้วยต้นทุนต่ำอยู่นะฮะทั้งสองตัวเลย
คือคือต้องอิงเพราะตลาดประกอบเพราะตลาดตอนนี้ราคาคือหุ้นสูงนะฮะ
ครับ
หุ้นสูงในเวลาลงลงพร้อมกันหมดเพราะฉะนั้น
ครับ
ไม่ว่าจะดีแค่ไหนถ้าตลาดถ้าตลาดถึงจังหวะพักตัวมันต้องลงหมดแล้วครับ
อืมอืมเมื่อกี้ย้อนกลับมาที่คุณรณกฤตแนะนำนะจัสมินนี่จัสมินมองไว้แนวรับแนวต้านประมาณเท่าไหร่ฮะ
ยังอาจจะวิ่งแคบๆเพราะว่าเพราะว่าในช่วงนี้ราคาของหุ้น Jasmine A เนี่ยมันติดอยู่ตรงแถวๆนี้ครับแถวเจ็ดบาทเพราะถ้าเกิดจะดูแนวรับเนี่ยโดนสักหกบาทเจ็ดสิบโดยประมาณ
อือฮึ
นะ
หกบาทเจ็ดสิบนะฮะ
ครับ
ครับผมส่วนนวรัตน์นะฮะ
นวรัตน์ผมว่าราคาสักสามบาทสามสิบกำลังสวยนะครับหุ้นตัวนี้ตัวนี้ถือว่า รับเหมาก่อสร้างตัวอื่นไปหมดแล้วนวรัตน์ยังถือว่าไปน้อยครับน่าจะไปได้เยอะกว่านี้
อืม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 เอาละฮะขอบพระคุณมากครับคุณรณกฤตครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ก็เป็นหุ้นที่แนะนำนะครับจัสมินนะครับกับนวรัตน์นั่นเองนะครับในขณะเดียวกันนะครับมองไว้ว่าดัชนีวันนี้เนี่ยแนวรับนะครับน่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนะครับไม่น่าจะหลุดมากกว่านี้นะในขณะเดียวกันก็มองแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า จุดนั่นเองครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้ากลับมาช่วงตะลุยตลาดทุนครับ